วายวายวาย ดีใจหลายพี่น้องมื้อนี้ขึ้นตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ถึงอาจสิบ่แม่นของเจ้าของเบิดแต่ว่าก็ ร่วมพ้นนะคะ ดีใจนะคะ นี่ล่ะเป็นธุรกิจที่แบบ หลังๆมานี่นะคะ 4-5 ปี 6 ปีมานี่พวกเราอยู่ได้ก็ญ้อนตัวนี้ล่ะค่ะ ก็เพราะอันนี้ล่ะค่ะทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะมื้อนี้ก็หลายเจ้าหลายคนนะคะก็ซอยกันนะคะ คนละไม้คนละมือนะคะ เพราะว่ามันเป็น ถือว่างานใหญ่นะคะ งานใหญ่มากนะคะ คนละนิดคนละหน่อยก็กว่าจะแล้วก็บ่แม่นเรื่องธรรมดานะคะ นี่เป็นช่วงพักผ่อนนะคะ ช่วงพักมันก็มีหลายเหตุการณ์นะคะ คนสวยคนนั้นคือคน สวยผมยาวๆเมื่อกี้นี้นะคะ คนนั้นแหละคือคนสั่งนะคะ อันนี้นี่คือ ข้างในนะคะ ผู้เลี้ยงก็เลี้ยง ผู้ยื่นก็ยื่นนะคะก็ม่วนสู่สนุก เฮฮากันไปนะคะ ก็มีการต่อไม้แล้วก็ตีสั้นในหลายๆอย่างนะคะ ในหลายๆขั้นตอน แต่ว่าแม่มุกเองก็บ่ได้ ใส่รายละเอียดให้เบิ่งนะคะ นี่ก็เป็นการ ขึ้นต้นไม้ให้เฮานะคะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วแล้วนะคะ นี่ตัวนี้คือการช่วงแบบ จะเสร็จแล้วนะคะ ก็มื้อนี้ก็สิมีสีสีนะคะ ขาวม่วง แล้วก็ชมพูเข้มหมายถึงแดงนั่นแหละนะคะ แล้วก็จะมีสีอิหยังล่ะ ส้มๆได้จักหน่อยนะคะมื้อนี้ก็ฝนตกเมื่อคืนนี้ฝนตกเอาการเหมือนกันนะคะ คนขึ้นก็ เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว
สิปิดนอกคุณบ่
พร้อมปิดตู้นะคะ พร้อมออกเดินทางก็ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ทีมงาน ของครอบครัวนะคะก็
สิปิดนอกคุณบ่
มื้อนี้ตู้หนึ่งนะคะ 2 เดือนต่อตู้นะคะ พี่น้องคะ นะยังรอตู้หน้าอีก ยังมีตู้หน้าอีกนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะคะ ตู้หน้าก็อีกประมาณ1 เดือนนะคะ 2 เดือนต่อตู้ แค่นี้ก็เวิร์กแล้วค่ะ ทุกคน ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่ชมคลิปแม่มุกมาถึงตรงนี้นะคะ ผู้ใดสินึกสิฝันว่าเฟื่องฟ้าต้นน้อยๆขนาดนี้จะ เป็นที่ต้องการของชาวต่างชาตินะคะ ปิดตู้พร้อมออกเดินทางนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ